โอ้โหคุณผู้ชมครับ มะนาว ดกอีกแล้วครับ นี่ครับ ลูกเล็กๆกำลังจะโตครับ ลูกใหญ่ๆยังดกใหญ่เหมือนเดิมครับดูครับผิวเนียนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่า มะนาวบ้านพ่อเพลินลูกใหญ่ๆแบบนี้ จะมีน้ำเยอะหรือเปล่าครับ ก็กำลังออกก็มีครับเนี่ย เห็นไหมครับ ลูกเล็กๆแบบนี้ ดูสิครับ ติดอีกแล้วครับ ไปครับ ไปพิสูจน์กัน ว่ามะนาว ลูกแบบนี้จะมีน้ำเยอะหรือเปล่าครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะเอาลูกนี้นะครับ มาดูกันสิครับ ว่าน้ำมะนาว ลูกใหญ่ ๆ แบบนี้ จะมีน้ำเยอะหรือเปล่าครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองผ่าดูนะครับ ใครบอกว่าลูกใหญ่แบบนี้ไม่มีน้ำนะครับ พิสูจน์ให้เห็นจริงครับ นี่เห็นไหมครับ อือดูสิครับ เนี่ยทำยังไงครับ ให้มะนาว ลูกใหญ่ ๆ ผิวหนาๆ เปลือกหนาๆแบบนี้ครับ มีน้ำเยอะๆเลยครับนี่ครับ